เรื่องหลอน ตอนที่ 22 ผีนางรำ เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนเราหมู่ 6 เราได้ถูกอาจารย์คัดเลือกให้รำ เปิดพิธีเปิดตึกเรียนใหม่ การแสดงมีหลายชุด ชุดแรกเป็นรำอวยพร ชุดที่สองเป็นรำสุโขทัย ส่วนเรารำระบำกฤษดาพินิหารคู่กับตัวพระ ซึ่งเป็นกระเทยเพื่อนเราเอง ปกติรำกฤษดาพินิหารจะนิยมรำสองคู่ คือตัวพระสองตัวนางสอง แต่ด้วยความที่ตัวพระของโรงเรียนเรานั้นหายาก จึงรำแค่คู่เดียวคือเรากับเพื่อน ทุกครั้งที่ซ้อม เราจะไหว้พ่อแก่ทุกครั้ง และกล่าวขอโทษทุกครั้งหากรำผิดพลาดตรงไหน เรารู้สึกใจหวิวหวิว ตั้งแต่ตอนซ้อมก่อนวันงาน2 อาทิตย์แล้ว แต่เราก็คิดซะว่า เราคงคิดมากไปเอง เพราะกระเทยเพื่อนเรา นางก็พอมีไซนอแต่นางไม่ได้พูดหรือทักอะไร เราจึงไม่คิดอะไรมาก ทุกวันตอนเรารอซ้อมรำพร้อมเพื่อน เราจะซ้อมท่าต่างๆรอก่อน ห้องซ้อมรำจะเป็นห้องกระจกนะ กระจกรอบห้องเลย ด้านหลังบนสุดจะเป็นพ่อแก่ ถัดมาจะเป็นพวกชฎา เกี้ยวหัวและชุดไทย เครื่องประดับต่างๆ ตรงเหนือกระจกกลางห้อง จะมีหุ่นนางรำตัวพระกับตัวนาง วางอยู่ข้างบน ทุกครั้งที่รอเพื่อนมา เราก็จะทบทวนท่ารำเพื่อให้ซ้อมไวขึ้น จะได้กลับบ้านเร็ว น้องๆที่รำชุดอื่นก็จะทยอยกลับบ้านแล้ว เพราะเวลาเลิกเรียนของงม.6 คือ 5 โมงเย็นกว่าๆ เราจะลงมาซ้อมรำเด็กๆก็กลับกันเกือบหมดแล้ว วันนั้นเราซ้อมรำอยู่คนเดียว แต่ความรู้สึกเหมือนมีคนมองอยู่ตลอด เวลาเอียงหัวรำท่าต่างๆ หางตาจะมองเห็นเหมือนมีคนมารำด้วย ตอนนั้นเรากลัวมาก เหงื่อแตกเต็มไปหมด ทั้งๆที่ห้องซ้อมรำเป็นห้องแอร์ แกรก กระเทยเพื่อนเราเปิดประตูเข้ามา มันทำหน้างงๆแล้วถามเราว่า เมื่อกี้ครูออกมาดูท่าให้หรอ เห็นยืนรำท่าเดียวกันเลย เราเงียบไม่พูดจนเพื่อนสังเกตได้ว่า เราหน้าซีดจึงให้พักก่อน แล้วค่อยมาซ้อมกันก่อนจะกลับบ้าน คืนก่อนวันจริง เรารีบเข้านอนตั้งแต่หัวค่ำ เพราะต้องรีบไปโรงเรียนแต่เช้า ช่วงที่เรากำลังเคลิ้มจะหลับ เราเห็นเงาจากแสงที่ลอดมาจากหน้าต่าง ตรงกลางห้องเราเห็นเหมือนผู้หญิงกำลังไร่รำอย่างอ่อนช้อย เรารีบข่มตา แล้วท่องนะโมตัสสะ จนเผลอหลับไปพอตื่นนอน เรารีบออกจากบ้านตั้งแต่ตี 5เพื่อไปแต่งหน้าทำผม ตั้งแต่ก้าวออกจากบ้าน หมาก็หอนทันที เหมือนกับมันนัดกัน หมาในซอยหอนดังลั่น เชียวละ พออามาถึงโรงเรียนเราก็มาแต่งหน้าทำผมทันที การแต่งกายของระบำกฤษดาพินิหารเป็นชุดเครื่องใหญ่หากนึกไม่ออกให้นึกถึงชุดนางสีดาในเรื่องรามเกียรติ์ไว้นะชุดแบบนั้นเลยพอแต่งตัวเสร็จเรารู้สึกอึดอัดมากจะว่าเพราะชุดมันแน่นไปก็ไม่ใช่แน่อึดอัดอยู่ในอกพอเราแต่งตัวเสร็จสักพักกระเทยเพื่อนเราก็เดินมาหา นางแต่งตัวเสร็จแล้วเหมือนกัน นางพูดออกมาว่าจะเกิดไรขึ้นก็รำให้จบเพลงนะ มีสติไว้มากๆเราแทบอยากจะร้องไห้เพราะคำพูดของมันเราทำได้แค่พยักหน้ารับเท่านั้น จนเวลาใกล้9 โมง ที่พิธีเปิดงานจะเริ่มการแสดงชุดต่างๆก็ไปแสต้นบายที่หลังเวที ในสนามหน้าเสาธงการแสดงชุดแรกและชุดสองผ่านไป จนถึงการแสดงของเรา เราและเพื่อนไร่รำตามแบบที่ซ้อมกันมาใบหน้ายิ้มแย้มทั้งที่ในใจเรากลัวเหลือเกิน ความรู้สึกอึดอัดก็ทวีเพิ่มขึ้น จากรำแค่สองคน เราสัมผัสได้ถึงนางรำตัวนางอีกคน ที่ยืนรำอยู่ข้างหลังเราเสียงดนตรีดังขนาดไหน แต่เราได้ยินเสียงหายใจฟืดฟาดอยู่ข้างหลัง เราอยากจะวิ่งหนีให้รู้แล้วรู้รอดแต่เพื่อนเราบอกเราไว้ให้รำให้จบเพลง จนถึงช่วงสุดท้ายของเพลง เราเอียงหัวไปทางซ้ายเราได้ยินเสียงผู้หญิงพูดว่าตั้งใจรำสิพร้อมกับความรู้สึกเหมือนโดนมือจับหัวเราให้เอียงอย่างช้าๆตามจังหวะเพลง เราเริ่มน้ำตากลอเหมือนมือเย็นเฉียบทั้งที่อากาศร้อนมากในใจอยากเร่งให้เพลงจบไวๆจนอีกอึดใจการแสดงของเราก็สิ้นสุดลง เราตัวสั่นเทิมจนต้องมีคนพยุงเราออกจากตรงนั้นอาจารย์พามานั่งพักกระเทยเพื่อนเราวิ่งตามมาอาจารย์ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เรายังไม่ทันพูดอะไร เพื่อนเราพูดว่ามีคนมารำกับพวกหนูเป็นตัวนางมายืนรำอยู่ข้างหลัง เราหันไปมองหน้าเพื่อน เราถามมันว่ารู้ได้ยังไง คำตอบที่ได้คือก็กูเห็นเงาใส่ชุดไทยเดินตาม ตั้งแต่ตอนแต่งตัวเสร็จแล้วพอตอนรำกูก็เห็นเขายืนรำอยู่ข้างหลัง บางทีเขาก็ประคองมือรำ วันนั้นทั้งวันเราอยู่ในอาการหวาดกลัวจนต้องโทรบอกให้แม่มารับกลับบ้านวันถัดมาเรามาโรงเรียนตามปกติแต่มีอาจารย์ท่านหนึ่งทักเราว่ากฤษดาพินิหาร มันต้องรำเป็นคู่ไม่ใช่เหรอทำไมเมื่อวานรำกัน3 คน หลังจากวันนั้นเรารีบชวนกระเทยเพื่อนเราไปทำบุญ อุทิศส่วนกุศลให้แก่สิ่งที่เรามองไม่เห็นนั้น จากนั้นเราก็ทำใจอยู่นาน กว่าจะเข้าห้องนาฏศิลป์ได้ แต่ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เวลารำอะไร ก็ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีกเลย อาจารย์และคนอื่นๆเชื่อว่า วิญญาณตนนั้นคงอยากให้การแสดงของเรา ออกมาอย่างไม่ผิดพลาด จึงมาคอยช่วยเหลือ แล้วท่านผู้ฟังเคยเจอแบบนี้กันบ้างไหม ใครมีเรื่องเล่าเรื่องหลอน ประสบการณ์จริง ส่งมาให้ตาโยเรื่องเล่าทำคลิปต่อไปได้นะครับ ขอบคุณทุกแรงใจที่ร่วมรับฟัง ตาโยเรื่องเล่า ฝากกดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ